ในลักษณะเพลงนี้ใช่ไหมถ้าเป็นของ Gypsy Kings มันจะใช้ลูกเล่นลักษณะนี้ อ่า เนี่ยนะ อ่าจริงๆแล้วอันเนี้ยผมสอนไปแล้วนะครับในลักษณะการใช้เทคนิค แบบนี้ อันนี้ เห็นนะ โอเคซึ่งมันใช้เทคนิคอันนี้นะครับสำหรับลูกนี้ เห็นนะ อ่าทีนี้อันนี้ตรงคอร์ด D เวลาจับคอร์ดแบบนี้มันไม่จับเต็มจับแค่นี้เห็นนะแค่นี้ อ่าให้ไปเลยแล้วกันนะครับ อ่าทีนี้ตรงคอร์ด D เราจับแค่นี้เห็นนะ สองนิ้วนี้แล้วเราก็แบบนี้ อ่าทีนี้ C อ่า อ่าให้ไปที่ B ตรงนี้ อ่า โอเคไหมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็เจอกันในวันถัดไปในครั้งถัดไปนะครับขอให้มีความสุขทุกคนครับ